สวัสดีค่ะบิ๊กบอส เจ้าบิ๊กบอสควายตัวใหญ่จ้าโอ้ยงามคักจ้าพี่น้องมึงเพิ่นฮ้อนดูผลเพิ่นกินน้ำเพื่อที่สิลดความร้อนในร่างกายเพิ่นจ้าพี่น้องนอนกินแบบสำบายเลยเนาะบิ๊กบอสเนาะ เป็นควายที่อารมณ์ดีจ้าเชื่องบ่ดุร้ายจ้านี่ มึงโตเพิ่นดูพี่น้องอุ้ยใหญ่คักใหญ่แน่เอาจ้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้องควายโตต่อไปจ้าเบิ่งมื้อนี้ก็สิพาเลาะเบิ่งคลิปน่ารักน่ารักของน้องควายจ้า ตัวนี้ก็ สวัสดีครับ โอ้โหน้องภู น้องภูจะทำให้ควายสวัสดี
กำลังจะทำให้ควาย
ชืบนานอุ้ยคือเป็นตาหักแท้
โอ้
จังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านชุมยอดสังคมนะคะ
คนจูงก็น่ารัก
พัฒนาควายนะคะจังหวัดสุรินทร์เช่นกันค่ะ
ว่าท่านพรชัยซ้ายมือนะครับ ท่านบอกว่าการประกวดควายสนามที่ 999 ท่าน
ปีกว่าแล้วค่ะ เป็น3-2 เดือน 3 เดือน
ท่านไปทั่วประเทศนะคะสำหรับการประกวด ประวัติ
ในสายงานของท่านท่านรับผิดชอบควายโดยตรง
ท่าน
สวยมากเลย
การถวาย
สวยสวยน่ารักโอ้ฝึกได้เก่งมากเลย พี่ฝึกเองบ่จ้า อ๋อค่ะ
เอาไปฝึกใส่ค่ะเนี่ย
อ๋อ
ก็ลมนั่นบอกค่ะ
เดินสิคะเก่งจังเลย
บิ๊กปั๊มค่ะ
บิ๊กปั๊ม
เป็นลูกของยังค่ะ เป็นลูกของข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวอ๋อจำได้แล้ว
จ้า
ของเจ้าข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวจะไม่ออกเปลือก
ประเมินมูลค่าในขณะนี้ ไม่ต่ำกว่า 20 ล้านบาท
ควายเผือกแคระของเสี่ยอุ่นฟาร์มจ้า
นะคะจาก
เป็นขวัญใจประชาชนได้เลย
ภูแพงฟาร์มนะคะ น้องน้ำเพชรนะคะจากรัตนวดีภูแพงฟาร์มค่ะ
กัปตันใจแสวงฟาร์ม
ฟาร์มนะคะ
เป็นขวัญใจมากเลยจ้ะ
นะคะจาก
เพิ่นขับเกียนได้พร้อมบ่จ้ะ
นี่
โอ้
ฟาร์มนะคะ
ตอนนี้เปิดไปค่ะ
น้องปิ่นมณีนะคะจากแสงทองฟาร์มค่ะ
จ้ะพี่น้องจ้ะ
น้องทับทิมนะคะจาก ไร่ธนาเดชฟาร์มค่ะอันนี้มาน้องไฮนะคะคนนี้ค่ะน้องไฮค่ะ
สวัสดีหน่อย
น้องทองเจริญนะคะจาก
สวัสดีหน่อยค่ะ
ควายไทยอันนี้นะคะน้องไข่ตุ๋นนะคะจาก ฟาร์มนะคะน้องเพชรชมพูนะคะจากฟาร์มน้องน้ำเพชรจากบุญยิ่ง
อายุเพิ่นจะ
หลายคน
หลายปานใดแล้วจ้าเนี่ย
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ควายตัวแล้วก็ทุกๆควายทุกท่านนะคะ
อ๋อ อ๋อจ้ะอายุปี2 เดือนเป็นควายแคะจ้ะเนาะเป็นลูกของยังของค่ะ
ลูกเจ้าข้าวเหนียวกับแม่ปลายฝน
อ๋อเป็นลูกเจ้าข้าวเหนียวจ้ะเมื่อกี้กับพาไปเบิ่งลูกของเจ้าข้าวเหนียวคือกันอยู่ฝั่งพุ่นจ้ะ น่ารักมากเลย แล้วสูงเท่าไหร่คะเนี่ยประมาณ 90 เซนจ้ะ ผิวพรรณสวยๆเนาะจ้ะ อยู่ในฟาร์มนี่มีแค่กี่ตัวค่ะ ห้าตัว
เราเมื่อนี้เสียได้เอามาประกวดนำบ่จ้ะ